สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สุขสันต์วันลอยกระทงย้อนหลังทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับเรามาอยู่หน้า trailer ของ แมพ Pet Simulator 99 นะครับผมก็ก่อนอื่นได้เลยเนี่ยผมเลื่อนทวิตนะครับผมไปเจอกับเจ้า leak อันหนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงรูปไปให้นะครับก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าเปิดเกมมาใครอยากที่จะ boost ตัวเองสักเล็กน้อยก็ต้องมีการเสีย Robux สักนิดหนึ่ง ตามธรรมเนียมของ Big Games นะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเราดู trailer เลยดีกว่า ว่าน่าสนใจขนาดไหน น้องมังกรเพสตันนะครับ เก็บเหรียญครับ เดินไปครับ เก็บเหรียญไปครับ แล้วไงต่อครับ ซื้อ area ใหม่ โอเค 900 let's go โอ้เป็นตับเลยใคร เอ้ย อันนี้อะไรอะ move faster โอเค กด E เคมได้เลย ถ้าเราเปิด area ใหม่ อันนี้คือตามความเข้าใจของผมนะ แล้วก็มีเก็บ diamond โอเค อันนี้เข้าใจได้ ตีเหรียญ โอเค อันนี้แหละ use more pets increase the size of your pet team 99 ตัว oh my god ภาคนี้เนี่ยผมสามารถใส่เพชรได้ 99 ตัวนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะเทพทรูแบบว่าเริ่มไวกว่าคนอื่นเนาะ ก็เสีย Robux ได้นะผม แต่ว่าจำนวน Robux นี่ยังไม่เปิดเผยเนาะ ก็รอดูในเกมวันจริงแล้วกันเนาะ ในวันที่ 2 เที่ยงคืนนะครับ ดูดิ โอ้โห แม่งเป็นตับเลยอะเอ้ย มีอะไรอะมีสมุด enchant ด้วยเหรอเมื่อกี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอกลับไปดูก่อนไหม นี่ มีสมุด อ๋อ เป็น rank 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 แล้วก็อันนี้ premium enchant slot นะครับผม ก็คือซื้อ premium enchant เนี่ย ก็จะสามารถที่จะปลดล็อกตรงนี้ได้ โอเค increase your walk speed อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ perk แหละมั้ง เออ ดูไข่ดิเป็นตับเลย โอ้ย ตาย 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 นี่ อะไรอะ B ฮะ เมื่อกี้อะไรนะ Would you like to buy a random enchant buy one buy two buy three โอเค มี buy enchant นะครับผม นี่ตู้ enchant แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ rank reward ก็คือ rank อันนี้ถึง rank 9 upgrade potion combine into better potion ครับ potion ได้ แล้วก็ฟรี potion ทุกๆครึ่งชั่วโมง โอเค map ใหม่ อุ้ย map ดูแฟนตาซีมาก ชอบชอบชอบ นี่ increase size of your pet โห ก็ต้องใช้เพชรปลดล็อกเนาะ ใช้เพชรปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ นี่สัตว์ มีปลากัวด้วย โอ้ my god เฮ้ย น่าสนใจว่ะ มีจับเวลา มีปลากัว เอ้ยเอ้ยดีดีดี ระบบไม่ซ้ำเดิมดี เปิดไข่3ฟอง โอเค เฮ้ย ชอบอ่ะ มันดูตะมุตะมีมากเลยทุกคนดูดิ ดูท่าว่ายน้ำมันดิ แล้วแบบเมืองใต้น้ำอ่ะ เออ แอบเป็นกิมมิคเล่นๆเฮ้ย อันนี้น่ารัก น่ารักมากนอน นอนอุ้ยแหลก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 ดิเฮ้ย เดี๋ยวข้าม map โดยที่ไม่มีโหลดฉาก อันนี้ชอบ อันนี้ขอปรบมือ อันนี้ชอบชอบมาก แล้วก็บวก one egg อันนี้อะไรอะ Open more egg อ๋อ ก็คือสามารถปลดล็อกไข่ ก็คือกด E อ่ะ เพื่อที่จะซื้อไข่ แล้วก็จะเป็นไข่เพิ่มเพิ่มไปว่ะเออ ถ้าเข้าใจ นี่ไง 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 นี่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  buy 11ใช่เลย นี่ มาปลดล็อกอันนี้ เออ แล้วก็จะใช้ตังค์เพิ่มขึ้น โห นี่ถ้าเปิดเป็น100นี่ มันไม่แหลกตายหรอวะ อะไรอ่ะ Golden Pet 21 อัน อ๋อ ครับ New Go Pet โอเค เนี่ย ผมชอบที่ว่าโหลด เอ้ย มีตกปลาด้วย ได้ไอเทมใหม่ Fuse Pet ได้เหมือนเดิม ขุด อันนี้ขุดหาอะไรอ่ะ น่าจะขุดหาของนะครับ ขุดหาไอเทม อันนี้อะไรอ่ะ ประตูอะไรก็ไม่รู้ Obby จับเวลาเหมือนเดิม Unlock the door เฮ้ย แล้วกุญแจอ่ะ How to ได้กุญแจมา เดี๋ยวต้องรอดูต่อไป Trading Plaza อ๋อ ก็คือกุญแจจะนำไปสู่ Voting Booth Trading Plaza Crystal Chest แล้วก็ Spinning Wheel โอเค มี VIP Reward ด้วย โซนเพชร อ๋อ แล้วก็สัตว์พวกนี้ก็คือรวมเป็นคูณตัวเลขเลยนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็สัตว์ เฮ้ย stat เหมือนกันหมดเลยเหรอวะ Impossible Big Game Impossible มาก <laughs> มันเป็นไม่ได้เหรอวะ โอเค ไม่เป็นไร มันเป็นไปแล้ว มันเป็นไปแล้ว โอเค เข้าใจได้ มีอุกกาบาตเหมือนเดิม Comet เอ้ย แบบทำหน้าน่าเล่นมากครับ Comet Shower เฮ้ย เดี๋ยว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  Comet อ๋อ มีอุกกาบาตตกทุกๆ1วัน 24 ชั่วโมงนั่นเอง โอเค อันนี้ก็ อ๋อ สมุด enchant อุ้ย Lightning มีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย เพตันแม่งเลยไปไหนตอนไหนละ กูยังไม่ได้เริ่มเล่นเลย Exotic Pet Treasure Hunt อ๋อ เป็น Index นะครับผม เป็น Index Collection นะครับ สมุด enchant เอ้ยอู้กี่ตัววะเนี่ย 70 ฟอง อือหือ เกลือชิบหายขนาดเพชรตันนะเนี่ย Trade อู้มีไททานิกด้วย ตัวอะไรก็ไม่รู้ หลังๆผมไม่ได้เล่น Pet Sim X เลย เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นตอน 99 แล้วกันนะ ดูแบบดี map แบบใหญ่มากกว้างมาก แล้วมันเหมือนมันจะเป็นแบบคดเคี้ยวด้วยเนี่ย ไม่แน่ใจ รอดูครับผม รอดู Rebirth อ๋อ Rebirth Rebirth one Teleport ก็คือจะสามารถ travel ไปที่ไหนก็ได้ด้วย cannon แล้วก็ strength เพชรสัตว์เราจะแข็งแรงขึ้น 75%ถาวร โอเค permanently แล้วก็ Castle Key นะผม Castle Key อันนี้ Access Trading Plaza Spinning Wheel แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะก็ว่า มันมี voting booth มี trading นู่นนี่นั่น เออ ประมาณนั้น แล้วก็ reward ก็คือจะมีรางวัลให้นะครับผมสำหรับคนที่ rebirth แล้วก็ coin กับพื้นที่จะ reset กด rebirth ปึ้ม แล้วเราก็จะตัวสั่น จอก็จะสั่น แล้วก็หายไปกับอวกาศ ปุ้ม 99 Pet Simulator 99 วู้น่าสนใจ December 1st 2023 Get your pets ready เออ ผมยังไม่ได้transfer เลยนี่หว่า เอาละตอนนี้เราวาร์ปมาอยู่ในเกมที่คุ้นเคยกันแล้ว Pet Simulator X นะครับผม ก็ในตัวผมเนี่ยมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัววะแป๊บนึง โอเค มีคิวเป็นตับเลย <laughs> โอเค โอเค ฟาร์มไว้แต่ก็ไม่ได้แจก โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาเจอกันในไลฟ์เร็วๆนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือ Pet Box เนาะ Send items to Pet Sim 99 นะครับผม Transfer Pets and Egg for เอ้ย Transfer Pets and Egg to Pet Simulator 99 แล้วก็ประตูก็ล็อกอยู่ แล้วก็จับเวลา 2 วัน 2 ชั่วโมง 9 นาทีครึ่ง ป่าเดี๋ยวดูเลยดีกว่า Ready to transfer pets มีอะไรที่ผม อันนี้ได้บ้างวะ ได้แค่ 10 ตัวเหรอ ใช่เหรอ รอบละ 10 หรือเปล่า ไม่มีจำกัดหรอกมั้ง เนาะไม่มีหรอก เออ โอเค 10 ตัวพอดี สัตว์ที่ผมเอาไปก็จะเป็นตัวที่กวนๆเนาะ แล้วก็ตัวพวกที่แบบว่า patch เก่าๆ patch แรกๆ เออ แล้วก็ไอ้พวก charm พวก chestbreaker teamwork อะไรพวกเนี้ย ผมไม่รู้นะว่าในเกมใหม่มันจะเป็นยังไง แต่ว่าผมติดเผื่อไปไว้ก่อน เออ เผื่อว่าแบบต้องใช้ในอนาคต เผื่อมันจะมีประโยชน์ในอนาคต X โอเค X ผมไม่มี ไม่เป็นไร Huge โอ้โห ชิบหายละ Huge ผมมีเป็นตับเลยเนี่ยดิ ห้า ส่งได้แค่ห้าตัวเองเหรอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะมีอะไรน่าสนใจอีกหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้คือเบื้องต้นไททานิกไม่มี ผมไม่ได้รวย เออ โอ้โห refill 6 day หรือ 400 Robux oh my freaking god 6 day ผมว่าไม่ทันเว้ย เชื่อป่ะ ผมว่าไม่ทัน เพราะฉะนั้นนะผมขออนุญาตนะครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับผม use set limit ไปละกัน เรียบร้อยครับ ไป ผมต้องการที่จะเอาฮิวจ์ไปนะครับผม แล้วโหแล้วมันให้โห คือเซตเฉพาะหมวดด้วยนะ หมวดฮิวจ์หมวดเพชร หมวดไข่ เกิน อันนี้ ผมจะต้องเสียทั้งหมด 1 2 4 2 4 32 4 46 ผมต้องเสียทั้งหมด 1,600 Robux พัน ไม่ดิ 2,000 Robux เพื่อที่จะเอาสัตว์ทั้งหมดย้ายไป Pet 99 โอเค งั้นไม่เป็นไร จัดไปครับ ไปครับ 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 ซื้อครับ ซื้อ เพราะมันต้องใช้ครับผม ใน อันใหม่ครับ มันต้องซื้อครับ มันต้องใช้ครับ ฮิว อ่ะ เพิ่มอีกไป ผมกดไม่เลือกสัตว์ละอันเนี้ย <laughs> มันจำเป็นต้องใช้ เออ <coughs> โอเค เดี๋ยวสามตัวนี้ผมไว้ก่อนเพราะว่าใช้ 400R ไปเนี่ย ไม่น่าคุ้ม ก็เดี๋ยวค่อยๆถามคนรอบตัวเอาแล้วกันว่ามีใครต้องการที่จะฝากฮิว2ตัวไหม เออ มีสล็อตว่าง2ตัวนะครับ ก็นั่นแหละตามนั้น โอเค ก็สำหรับวันนี้นะผมขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใน Pet Simulator 99 หรือว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ด้วย